การทำงานแบบพระพุทธเจ้าหรือทำงานแบบผู้นำของโลก หรือทำงานแบบ บุคคลที่เสียสละ ก็จะได้รับความสุข ถ้าทำงานแบบประเภทเห็นแก่ตัว ไม่เสียสละเพื่อส่วนรวมก็จะไม่มีความสุข เพราะทำงานแบบหวัง เช่นว่าหวังให้เขาชมเชย หวังให้เขายกย่อง หวังให้เขารักใคร่ หรือหวังอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะได้ ตรงกันข้าม อันนั้นทำงานแล้วถ้าไม่มีใครชมเชย ไม่มีใครยกย่อง ก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าทำงานเพื่องานเนี่ยให้สำเร็จ ทำงานเพื่อไม่หวังให้ใครยกย่องเพื่อให้งานนี้สำเร็จไปด้วยดี ทำงานด้วยใจรัก ทำงานด้วยใจศรัทธา เหมือนกับเราเข้ามาทำงานครั้งแรกเนี่ย เราสมัครงานวันแรกเนี่ย นอนไม่หลับ มาสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าติดสัมภาษณ์ สอบแข่งขันกันเขารับสมัครคน100 เดียว แต่คนสมัครต้อง1,000 คน บางแห่งเป็นหมื่นคน เราก็หนึ่งในส่วนนั้นที่จะต้องได้งานนี้ บางคนนี่ไปบนบานศาลกล่าว ให้พระเจ้าช่วยตัวเองให้สอบได้เถอะ ให้ทำงานเถอะจะแก้บน ทุกคนดิ้นรนต่อสู้มาเพื่อจะได้งานทำแล้วก็เลือกแล้วว่างานนี้ดี ด้วยใจรัก จากคนที่เป็นพันคนเนี่ยเรามาได้ในหนึ่งคน จากคนที่หมื่นคนเรามาได้ในหนึ่งคน หรือจากคนไทยทั้ง40 กว่าล้านเนี่ยเรามาได้หนึ่งคนที่ทำงาน เราก็ภูมิใจดีใจ เพราะงานนี้มีค่าตอบแทนหลายอย่าง มีค่าตอบแทนจากการที่เราได้เงินเดือน ที่จะเลี้ยงอัตภาพตัวเองอยู่รอด บำเหน็จรางวัล เจ็บไข้ได้ป่วยก็ฟรี ถ้าเป็นราชการก็อยู่ยารักษาโรค หรือบิดามารดาก็ได้ เกื้อกูลฟรีอีก และมีลูกมีครอบครัวก็ได้ เบิกค่าเรียนค่า อยู่ยารักษาโรคอีก แล้วไหนเลยชีวิตการงานของเราเนี่ยต้องไปประสบการณ์พบคนดีอีก คนอีกหลายๆคน ที่จะเป็นมาในวงชีวิตของเรา จากคนที่ไม่มีใครรู้จักก็จะมีคนรู้จัก จากคนที่ไม่มีหน้ามีตาก็จะมีหน้ามีตาจากคนที่ไม่มีชื่อเสียงก็จะมีชื่อเสียง จากคนที่ไม่เคยสวมเครื่องแบบก็จะได้สวมเครื่องแบบ เหมือนกับพระบวชใหม่ ไม่ดีใจเท่ากับวันบวชใหม่ การมาบวชครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับเป็นราชการหรือยิ่ง เหมือนกับเรามา สอบได้เข้าทำงานได้ เป็นความภูมิใจเป็นความดีใจที่ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงจาก จะได้เข้าไปอยู่กับสิ่งที่ดีงาม หมายถึงการทำงานเนี่ยเราเลือกสมัครเข้ามาอยู่ในเกรดของคนดี คนมีสติปัญญาคนมีความสามารถคนมีบารมี จึงมาทำงานได้ไม่งั้นสอบไม่ได้ไม่ผ่าน เมื่อเราทำงานแล้วเราก็ต้องมีใจรักว่าโอ้ เดือนแรกเลยนะ เงินเดือนนั้นไม่มากหรอกเดี๋ยวนี้เงินเดือนโยมมากกว่าเก่าเยอะ สมัยโยมเมื่อ10 ปี 20 ปีเงินเดือนโยมไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้เมื่อ20 ปีหรือ10 กว่าปีที่ทำงานครั้งแรกมันดีใจมากกว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รับเงินเดือนนี่เป็นพันเป็นหมื่น ไม่ดีใจเท่ากับวันเดือนปีแรกรับเงินเดือน บางคน ไม่กล้าใช้เลย กลัวเงินจะสูญนั่งนับนอนนับ จับดมจูบหอมไอ้เงินเดือนนั้นเนี่ยมันสุขใจจริงๆเหมือนกับคนมีแฟนใหม่เนี่ย พบรักครั้งแรกมันสุขใจละเมออยู่กับเงินนั่นแหละ คือไม่ใช่มันได้มากเกินไปมันเป็นความสุขใจความภูมิใจที่เราอุตส่าห์ร่ำเรียนฝ่าฟันอุปสรรค เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ที่ถูกคัดเลือกมาอย่างดีที่เราชอบด้วย อันนี้เราก็ดีใจวันแรกนี่ คนที่มาทำงานวันแรกนิยมไม่มีใครตื่นสายเลย มาวันแรกเรามานั่งก่อนเขาเลยพอสมัครงานวันแรก ไม่มีคนไหนที่จะมาสาย นอกจากว่ามีเหตุจำเป็น คนที่มาทำงานวันแรกเนี่ยมาแต่เช้า แล้วก็เลิกคือเช่นว่าเจ้านายก็สั่งให้เลิกเมื่อไหร่ก็เลิกรอว่าเขาจะเลิกกันเมื่อไหร่ หรือว่ามันไม่เบื่อ ภายในเดือนแรกนั้นมันมีชีวิตชีวาที่ว่า ถือจะงานที่เรายังไม่เคยประสบการณ์ ทำไม่ชำนาญแต่ก็รู้สึกว่ามีใจรัก ทำงานวันแรกเป็นอย่างนั้นเดียว มาก่อนนายเลิกทีหลังนาย แต่ทำไปทำไปมันเซ็งนะเข้าก็มาทีหลังนาย กลับก่อนนาย นี่ก็เรียกว่าเราไม่มีความสุขในการทำงานนะ ทำไงเราจะเรียกร้องความสุขในความครั้งแรกที่เราได้มา แต่บางคนก็มีนิสัยที่คงเส้นคงวานะ มายังไงก็ไปอย่างนั้นมาก่อนนายก็ยังมาก่อนนายเลิกทีหลังนายก็ยังเลิกทีหลังนายคงเส้นคงวา รับเงินเดือนแล้วมีความสุขมากก็ยังมีความสุขอย่างนั้นถือว่า มันเป็นค่าแรง ที่เราทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จะพูดให้มันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าหรอกเงินเท่านั้นไม่คุ้มค่ากับการที่เราทำด้วยใจรัก เงินมันมีค่าน้อยกว่าเอาชีวิตทั้งชีวิตมาทุ่มเทกับงาน ถ้าพูดกันเปรียบเทียบเรามีค่าเงินเนี่ยมันน้อยกว่าชีวิตของเราที่ทำงาน แต่เมื่อในอัตราค่าเงินเท่านี้เราก็ถือว่าเป็นความพอใจภูมิใจในชีวิตของเรา ที่อยู่อย่างเรียกว่าเป็นผู้มักน้อยสันโดษอยู่ได้ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่สุรุ่ยสุร่ายก็มีความสุข ทำงานด้วยใจรักเนี่ยไม่มีเงินมากก็มีความสุข นะ ไม่ถือจะเหน็ดเหนื่อยเท่าไรก็มีความสุข แต่คนที่ไม่มีงานทำนี่มีทุกข์กว่า คนที่ตกงานนี่มีทุกข์กว่าคนทำงานอาตมาได้เห็นเด็กๆที่อยากฆ่าตัวตายไม่ใช่คนทำงาน เด็กหนุ่มๆสาวๆอยากฆ่าตัวตายพวกประเภทตกงานทั้งนั้น หรือคนที่ทำงานผิดพลาดนั่นเท่านั้นแหละ ทำงานไม่ถูกต้อง ฉ้อโกงทุจริตหรือผิดต่อหน้าที่การงานผิดระเบียบวินัยเนี่ยจึงไม่มีความสุขจึงอยากจะทิ้งจากงานหรือจึงหนีงานหรือจึงอยากตาย แต่คนที่ทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตทำโดยคงเส้นคงวามาตลอด มีระเบียบมีวินัยเนี่ยมีความสุข เขาเรียกว่าตามหลักของพุทธศาสนา ทำงานด้วยจิตสงบ ทำงานด้วยปีติยินดี พอใจในงานตัวเอง แล้วงานที่จะให้มีความสุขเนี่ย ทำงานไม่คั่งค้าง คนที่ทำงานไม่คั่งค้างเนี่ย จะมีความสุขมาก คนงานทำงานแล้วเนี่ย คั่งค้างเนี่ยไม่มีความสุข เช่นเหมือนกับคนล้างกินข้าวไม่ล้างชาม ตื่นนอนไม่เก็บที่นอน เสื้อผ้านุ่งห่มไม่ซักไม่เก็บไม่พับปล่อยทิ้งรุ่มร่ามในห้อง คนพวกนั้นแล้วจะมีความยุ่งอยู่ตลอดเวลา มันจะยุ่งไปทุกตอน แม้ตั้งแต่เริ่มกินตั้งแต่เริ่มนอนตั้งแต่เริ่มนุ่งห่มตั้งแต่เรื่องทำงาน มันจะยุ่งมาตลอดยุ่งตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ตื่นนอนก็รีบกุ๊กกุ๊กกุ๊กเอาที่นอนก็ไม่เก็บอะไรก็ปล่อยทิ้ง เสื้อผ้าถอดทิ้งแล้วก็โยนใส่ตัวใหม่ กินอะไรก็ทิ้ง พอมาที่ทำงานก็รีบไปรีบมา ทุกสิ่งทุกอย่างข้างคานหมดทั้งที่กินที่นอนที่อยู่ที่ทำงาน คนพวกนี้จะหาความสุขไม่ได้เพราะมันไม่มีระเบียบไม่มีวินัย มองอะไรแล้วมันจะไปสะดุดไปหมด ก็เรียกว่าไม่สะอาดทั้งกายทั้งใจ ภายนอกก็ไม่สะอาดข้างในก็เลยไม่สะอาด เลยไม่มีความสุข เรียกว่าทำสมาธิไม่เกิด ก็เหมือนคนทำสมาธิแล้วไม่สงบนะสวดมนต์แล้วไม่สงบเนี่ยเบื่อ ไม่อยากสวดมนต์ฟังธรรมแล้วไม่รู้เรื่องไม่อยากฟัง มันอยากอย่างเดียวคือรู้เรื่อง อย่างเหมือนคนบางคนบอกว่าฟังเพลงรู้เรื่องเนี่ยมันสนุกดูหนังรู้เรื่องเนี่ยมันสนุกถ้าดูไม่รู้เรื่องก็ไม่สนุกมันคนละเรื่อง ถ้าคนแก่สมัยนี้คนอายุมากไปฟังเพลงรุ่นใหม่บอกไม่รู้เรื่องกูไม่อยากฟัง ฟังแล้วกูรำคาญ อะไรไม่รู้ ร้องอะไร ไม่มีบทไม่มีกลอนกระโดดเต้นๆมันก็เลยหาว่าเด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่อง ไอเด็กสมัยนี้ไปฟังของคนโบราณก็เพลงรุ่นอะไรสุนทราสุนทรอะไร รุ่นรงทองบอกว่าไม่รู้เรื่องน่ารำคาญ ยืดยาก ก็เป็นอันนั่นคือสิ่งที่ ตัวเองไม่เข้าใจไม่เกิดความพอใจ มันไม่สงบ ฟังแล้วไม่ถูกใจ ตอนนั้นจึงว่าเรื่องจิตใจทั้งหมดคนเราเนี่ยถ้าจะให้ความสุขจริงๆแล้ว การทำงานนั่นคือทำให้มีระเบียบ มีระบบ มีแบบแผน ตามคันลองของการทำงาน ไม่ใช่ทำนอกลู่นอกทาง คนเราถ้าทำงานมีระเบียบมีระบบแล้วตามคันลองแล้วไม่ค้างค้างไม่ทิ้งไม่ฝากงานคนอื่น ไม่เอาเปรียบคนอื่นทำอะไรก็ให้เสร็จไปเลยเสร็จไปเลยย่อมมีความละเอียด และก็มีความสุขในงาน ทำแล้วก็ปีติ เอาแค่เราทำความสะอาดบ้านเนี่ย เราทำความสะอาดบ้านหรือทำความสะอาดห้องเราเสร็จแล้วเนี่ยโยมสังเกตมีความสุข ถ้าวันไหนโยมทำความสะอาดไม่ได้ห้องรกเนี่ยวันนั้นไม่มีความสุข เอาแค่เนี่ยงานชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำอะไรพับ รับผ้า ทำอะไรซักทำอะไรเรียบร้อยในห้องเราเนี่ยสะอาดหมดเลย มองตัวไหนก็ไม่สะดุดตาเลยนะมีความสุข แค่นี้มีความสุขแหละ นี่ก็เรียกว่าทำงานไม่ค้างค้างไม่อากูลไม่เดียวดายตามหลักของธรรมะ แล้วจะมีความสุขแต่ถ้าทำงานเนี่ย ห่วงหน้าพะวงหลังทำอะไรก็ไม่เสร็จสักงานเดียว นั่นคืองานที่ค้างค้างอากูล อาทรร้อนใจกระวนกระวายทำแล้วก็ไม่เสร็จสักที เรียกว่าทำแล้วสรุปไม่ได้ ฉะนั้นคนที่จะทำงานได้สำเร็จคือคนทำงานด้วยใจรัก ใจศรัทธา แล้วขึ้นอยู่กับการผู้นำด้วยผู้นำใน ผู้นำงานเนี่ย ต้องเป็นตัวสร้างศรัทธาให้ลูกน้องทำตาม ต้องมีระบบมีระเบียบ มีแบบแผนที่ไปตาม ถูกต้อง ฉะนั้นเหมือนกับว่าเอาง่ายๆว่าวัดเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ความสะอาดเกิดขึ้นเนี่ย จะไปเกณฑ์ใคร จะไปเกณฑ์ใครให้สะอาดวัดทั้งวัดเนี่ยห้องน้ำห้องส้วมวัดที่ต้องเป็นทีบางวัดในที่ต้องเป็นร้อยๆไร่40ไร่จะได้ จะทำไงให้สะอาด จะไปเกณฑ์ใคร สมภาร สมภารต้องเป็นหมดเลยโยม เป็นทั้งคนล้างส้วมเป็นทั้งคนกวาดวัดเป็นได้หมดเลยสมภารนี่ต้องฝึกมาตั้งแต่ ล้างส้วมขนส้วมล้างชามทำได้กวาดวัดพอเป็นอย่างนี้หมดแล้วเนี่ยพอทำได้นะทุกคนก็หมดตัวตน พอเห็นสมภารทำได้คนทำได้หมด แล้วทุกคนก็เกรงใจ เกรงใจว่าโอ้โหแม้อาจารย์เนี่ยยังมากวาดวัดยังมาล้างส้วมยังมาทำโน่นนี่ทุกคนก็มาแย่งช่วยกันทำหมด อาจารย์ทำอะไรเป็นลูกศิษย์ทำเป็นหมด เกิดความเกรงใจเกิดความศรัทธา ระบบงานทุกวันเนี่ย เมืองไทยเราเนี่ยต้องระบบผู้นำต้องมีใช้ สติปัญญา แล้วต้องลงมือมาทำลงมาเลยโยม ลงมาข้างล่าง เหมือนอย่างสมัยก่อนไอ้จราจรที่มันติดขัดเนี่ยผู้ใหญ่ไม่เคยลงมาแก้ปัญหา ต้องลงมาผู้ใหญ่ต้องมายืนอยู่กลางถนนเลยจะมาแก้ปัญหาได้เพราะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ปัญหาของเราก็เช่นเดียวกันปัญหาที่เราทำงานเนี่ยผู้ใหญ่ต้องลงมาร่วมทำงาน งานที่จะเดินได้โดยมากเลยผู้ใหญ่จะเข้ามาคลุกคลีกับผู้น้อย แล้วงานนั้นจะดีมากเลยเพราะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนหนึ่งเขาทำงานลงสี คนอื่นก็ทำงานลงสีไม่เหมือนไอ้คนนี้ไอ้คนนี้มันเป็นตั้งแต่จับกังมาเลย ทำไปทำไปมันเป็นเถ้าแก่ เป็นลงสีใหญ่ แต่แล้วตอนนี้ทำไงมาเที่ยวกรุงเทพ เอ๊ะจะเอาอะไรเป็นของขวัญให้ลูกน้องทุกทีมันมีปากกา ปลอกทองราคาแพงรุ่นนั้น ก็จะซื้อไปให้ลูกน้องสัก 2-3 ด้ำ แต่ตัวเองแต่งตัวแบบบ้านนอกเข้ากรุงมา เดินเข้าไปในร้านไอ้ปากกาด้ำทอง ก็ไปดูเอามันราคาดีๆจะให้ลูกน้องที่ไหนมันทำงานทั้งปีเสมียน ก็ไปซื้อ ไปบอกนี่ปากกาด้ำนี้ราคาเท่าไหร่ จะซื้อ มันมองตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งเช้าจดหัวเลย บอกไม่ขาย เรารู้ว่าไม่มีเงินเพราะมันวันนอก ก็บอกว่าปากกาแบบนี้ในร้านได้มีเท่าไหร่เอาหมดเลย ไอ้ความโมโหเขาก็ดูถูกอ่ะ บอกเอาหมดเลย มันก็บอกว่ามีอ่ะเอาเลยบอกไปเอามาให้หมดมันก็ขนมาหมดเลยก็ซื้อหมดเลยก็ซื้อด้วยการที่เขาดูถูกคนจน ซื้อไปหมดร้านพอที่สุดพอถึงไปถึงโรงสีแล้วเอ๊ะกูจะไปแจกใครวะไอ้คนที่เขียนได้ไม่มีกี่คนนอกนั้นก็กรรมกรทั้งนั้น เลยแจกหมดเลยไอ้คนแบกกระสอบข้าวสารกระสอบลำเลยแจกหมดทุกคนเลยมีปากกาด้ำทองหมดทุกคนเลย คือเรียกว่า ความจริงแล้วชีวิตของแกเนี่ยใช้ชีวิตแบบประเภทที่คลุกคลีกับ คนทุกระดับ คนทุกระดับ แล้วไปที่โรงสีไปหาเฒ่าแก่นู่น ต้องไปดูเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็คือกำลังขนแกลบขนลำขนอะไรต่ออะไรตัวมอมนั่นแหละ เราจะหาเฒ่าแก่เอาเดี๋ยวเฒ่าแก่ปัดเนื้อปัดตัวมานั่งเก้าอี้เฒ่าแก่เขามีความสุข เขาบอกเขาทำงี้เขามีความสุข ถ้าเขามาทำเป็นนายแล้วเขากลุ้ม เขาไปเห็นงานอย่างนั้นแล้วเขาสบายใจเขาได้ร่วมงานทุกอย่าง คล้ายๆมันรับผิดชอบด้วยกัน ผิดก็ผิดด้วยกันถูกก็ถูกด้วยกัน เขามีความสุขในเมื่อเขาเข้าไปคลุกคลีกับงานทุกระบบ แกทำอะไรฉันทำด้วย แล้วลูกน้องก็รักหมดเลย รักมากคนอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วหาไม่ได้ในโลกที่เสียสละทุกอย่าง ยามดี ก็ใช้ยามไข้รักษา ต่อหน้า ตักเตือนว่ากล่าวรับหลังสรรเสริญ นี่คือนายที่ดี ถ้านายไม่ดีก็คือต่อหน้าชมเชยรับหลังนินทา นายอย่างนี้ทำให้หมดกำลังใจทำงาน ถ้านายคนไหนอยากจะเป็นนายคนที่ให้นายให้ลูกน้องรักเนี่ยต่อหน้าตักเตือนว่ากล่าวรับหลังชมเชยทำไปเถอะ ก็เรียกว่าปิดทองหลังพระ และต่อไปสักวันหนึ่งพอเขารู้นะเขารักเรามากว่าเราเนี่ยรักเขาจริง คนจะรักจริงๆกันตรงเนี้ยตรงที่ว่า คบกันแบบญาติคบกันแบบเพื่อนคบกันแบบพี่น้องคือว่ากัน คนเราพอว่ากันอะไรก็เข้าใจกันว่าจริงใจต่อกันแต่รับหลังนี่ไม่ว่า ใครมานินทาว่ากล่าวคนของเราบอกว่าเขามีส่วนดีอย่าไปว่าเขา ป้องกันด้วยป้องกันชื่อเสียงให้ด้วย ไม่นินทาไม่ซ้ำเติมคนของเรา ป้องกันให้ นี่คือนายที่ลูกน้องรักบูชาตลอดไป แต่ถ้าว่าเป็นนายที่แบบว่าต่อหน้าอย่างหนึ่งรับหลังอย่างหนึ่งเนี่ยลูกน้องเขาจะระแวง เขากลัวไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง คนก็เลยอยากจะให้นายนี่ชมเชยแต่แท้ที่จริงแล้วนายนี่ก็ต้องวางตัวแบบเป็นกลางรักทุกคนทักเท่ากัน คนไหนดีชมเชยคนไหนไม่ดีตักเตือนคนไหนดีสมกับฐานะการงานถึงจะไม่เข้าใกล้เราไม่ประจบเรา บางคนนิสัยประจบนายไม่เป็นเข้าหานายไม่เป็นเราก็ให้ยศให้ตำแหน่งให้หน้าที่เขาให้ดี เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นคนดีที่เป็นกำลังให้เรา อันนี้เราจะต้องโดดเข้ามาทุ่มเท จิตใจเรามาอยู่กับเขาเราจึงจะรู้พื้นฐานจิตใจนิสัยเขาจริงว่าเขาตื้นลึกหนาบางเขาเป็นคนอย่างไร และเราไม่ฟังใคร เราจะฟังในเมื่อ มีเหตุมีผล เขาว่าคนนี้ไม่ดีเงี้ยเราก็ฟังหูหนึ่ง เขาว่าคนนี้ดีเราก็ฟังหูจนเราเมื่อเข้าเรามาคลุกคลีกันแล้วรู้ว่าคนนี้ดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ไม่ดีอย่างที่เขาว่าเปล่าคือที่ว่ามาทำงานร่วมกันจะรู้ว่าดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าไม่ดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่ถ้าเราอยู่แต่ในห้องคนเดียวเงี้ย คนโน้นก็มาว่าเราอย่างนั้นคนนี้ก็เราจะไม่รู้เลยว่าลูกน้องเราเนี่ยเป็นคนอย่างไร ฉะนั้นการทำงานเนี่ยเราต้องเข้าถึงงาน แล้วก็ต้องมีใจรักใจรักมากเลยโยมถ้าใครไม่รักงานเนี่ยถือว่างานนั้นไม่สำเร็จ เหมือนโยมเป็นพยาบาลเนี่ยเพราะชีวิตพยาบาลเนี่ยลำบากมาก ต้องรับใช้คนทั้งประเทศนะคิดดูสิ เป็นแม่คนทั้งประเทศนะ เลี้ยงลูกเนี่ยเช็ดอุจจาระปัสสาวะลูกอย่างเดียวนะพอลูกโตเราก็เลิกกัน แต่เป็นพยาบาลเนี่ยมันเช็ดไม่เลิกเลยนะ มันลำบากแค่ไหนโยม ล้างก้นเขาแล้วไม่เลิกเลยทีเนี่ย เดี๋ยวคนโน้นก็มาอึให้ล้างคนนี้ก็มาอึให้ล้างโอ้โห ล้างทั้งปีไม่จบ โตแล้วก็ยังต้องให้ล้างอีก60 70ยังต้องมาให้พยาบาลล้างตัวเช็ดตัว ไม่มีคนไหนทำกับลูกอย่างนั้นเขาทำกันแค่เด็กถึงโตแล้วก็เลิกถ้าใจไม่รักทำได้ไหมโยม อาตมาเมื่อก่อนยังนึกเอ๊ะพยาบาลเขาไม่เกลียดอุจจาระเนาะ เอ๊ะทำไมเราทำไม่ได้เนาะ เราทำไม่ได้ เห็นลากแมวเราก็จะอ้วกแตกตามแล้วเอ๊ะทำไงได้ เราทำไมเขาไม่เกลียดอุจจาระนะ ตอนหลังว่าอ๋อเกลียดยังไงเข้าไปหาอย่างนั้นแล้วจะหาย เพราะเห็นลากแมวเนี่ยถ้าเราหนีนะเราจะอ้วกแตกเราก็เอาน้ำมาล้างเลยกวาดล้างเลยโอ้หาย ไปเห็นอุจจาระคนแล้วก็มาล้างมาล้างเลยหายอ๋อพยาบาลนี่เขาไม่เกลียดเป็นอย่างนี้เอง เป็นเพราะเขาทำอยู่ทุกวัน เลยไม่เกลียดเราจึงได้รู้วิธีเรามาทำเอง ทีแรกอาตมาเห็นลากแมวอาตมาจะอ้วกตามแล้วเพราะอะไรต่ออะไรมันออกมาเป็นบล็อก เป็นทางวันนี้ เราไปปรุงแต่ง แต่พอเราไปล้างเข้าไปนะเข้า ห้องน้ำห้องส้วมเราก็สนิทใจ ล้างได้ไหลได้ขนได้เอาไปตักรดต้นไม้ที่วัดอาตมาปีแรกๆอาตมาไปตักส้วมรดต้นไม้งามกว่าปุ๋ยอีก คนหนึ่งเขาอ้วกแตกเราไม่เห็นอ้วกแตกมันก็เป็นของพวกเราอะไปอ้วกทำไม แต่มันดีจะได้ซ้ำไปทำปุ๋ย ต้นไม้มันก็งามกว่าวัดอื่นอีก นี่คือสิ่งที่เราเข้าไปคลุกคลีแล้วเราจะไม่รังเกียจเลย ฉะนั้นสิ่งพวกนี้นะโยมต้องทำด้วยศรัทธาและใจรัก งานทุกงานจะสนุก แล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน เราทำดีแล้วใครจะชมหรือติก็เรื่องของเขามันอยู่ที่ปากเขาไม่ได้ติดที่ตัวเรา ไอ้นินทาสรรเสริญนะทั่วโลกเขานิยมกัน นะทั่วโลกเขานิยมกันไม่ใช่มีแต่เพราะคนไทยเรา ใครทำถูกใจเขาก็จะชมไม่ถูกใจเขาก็ติทั้งที่เราทำดีนะโยมนะแต่ถ้าไม่ถูกใจเขาติเราทั้งที่เราเนี่ยทำถูกหมดแต่ไม่ถูกใจเขาก็ว่าเราไม่ดี ไอ้คนเรามันถูกใจทั้งที่มันเป็นนักเลงด้วยกันเป็นคนขี้เหล้าเมายาด้วยกัน เสียหายก็มันกลับชมยกย่องคนนั้นดี นะ ก็เหมือนเราได้สามีขี้เมาทำไมเรารักล่ะ ใช่ไหม ได้สามีขี้เมารักโอ้รักทำไมรัก ก็คนมันรักกันแล้วมันอยู่ด้วยกันมันก็ว่าดี อะไรมันก็ดีเพราะคนเราเนี่ยเมื่อดีเมื่อตัวเองพอใจก็ว่าดี ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะไปหวั่นไหวว่า คนเราเนี่ยเขาจะว่าอะไรเราจะต้องโอนไปตามเขา ดีก็ต้องโอนไปตามชั่วก็ต้องโอนไปตามไม่ใช่เราเมื่อทำงานแล้วเรามาหวั่นไหวกับคนนินทาสรรเสริญเนี่ยโยมหาความสุขไม่ได้หรอก โยมต้องหลักว่าเราทำนี่ดีแล้ว ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นทำเพื่องานให้สำเร็จไปได้ดี ทำด้วยใจรักด้วยใจศรัทธา เมื่อเราตั้งใจทำมาตั้งแต่วันแรกเหมือนอย่างที่โยมเริ่มทำงานตั้งแต่รับเงินเดือนวันแรกมีความสุขมากตอนมาสมัครงานเนี่ยเราได้มาหนึ่งในงานนี้ถือว่าเรามีบุญมีวาสนาเราก็พอใจ เราเลือกงานนี้มาแล้วเนี่ยอุตส่าห์เอาชีวิตเข้ามาหนึ่งแล้ว สละชีวิตมาในงานนี้แล้วเราจะไม่รักไม่ศรัทธาในตัวเราได้ยังไง เราก็ต้องรักในศรัทธาในตัวเราที่เราได้ สำเร็จในงานหน้าที่อันนี้ แล้วก็ต้องมีใจ มองเพื่อนด้วยกันว่าทุกคนก็เช่นเดียวกับเรา ทุกคนก็มีชีวิตมาลงเรือลำเดียวกับเราแล้ว เราจะให้เขาเดือดร้อนทำไม ทำยังไงจะให้พวกเรานี่มีความสุขในการทำงานร่วมกัน ทั้งที่เราเนี่ยก็มีปัญหากันทุกคน ปัญหาตัวเองปัญหาการงานปัญหาครอบครัวทุกคนมีปัญหาเราจะไม่เพิ่มภาระจิตใจให้กัน นี่ต้องเจริญสติกับเมตตาให้สูงขึ้น ด้วยใจรักด้วยใจเมตตา ถ้ามีใจรักใจเมตตาอย่างกับที่ ไม่เบื่อหน่าย และเข้าใจ เพราะทำไมจึงเข้าใจก็โยมมีชีวิตอันเดียวกัน ใช่ไหมโยมเหมือนโยมมีหน้าที่อันเดียวกันในโยมเข้าใจว่าหน้าที่นี่รับผิดชอบสูงขนาดนี้เราจะว่ากันได้ยังไง บกพร่องก็อภัยให้กันเราว่ากันไม่ได้แล้ว โหคนรับผิดชอบขนาดนี้ไม่มีแล้ว เหมือนคนมีครอบครัวเนี่ยเห็นหัวใจแม่ เหมือนคนแต่งงานแล้วมีลูกเนี่ยเห็นหัวใจแม่เราแม่เนี่ย ทุกข์ทรมานแค่ไหนความรักที่ลูกไม่เข้าใจแม่ถ้าพูดถึงแม่มาเล่าอะไรให้เราฟังเราเข้าใจเลยว่าแม่ลำบาก แม่ทุกข์ยาก หัวใจแม่เป็นยังไง แล้วหัวใจคนทำงานรู้ว่าคนที่เป็นหัวหน้างานได้รับผิดชอบแค่ไหนก็รู้เลยว่าโอ้เห็นใจคนหัวหน้างาน บางครั้งก็ เหมือนน้ำท่วมปากพูดไม่ได้ เบื้องบนว่าอย่างนั้นข้างล่างว่าอย่างนี้ เราก็ไม่จะตัดสินใจไงนี่คือเข้าใจว่าเราประสบการณ์งานนี้มาพอแล้วรู้ว่า นี่เป็นเรื่องที่น่าหนักใจ พอเข้าใจงี้เราก็เข้าใจหมดทุกคนเลยว่า เอาใจเขาใส่ใจเราแล้ว เอาใจเราใส่ใจเขาคนนี้รู้แล้วว่า เราเข้าใจแล้วว่าทุกคนเนี่ยต้องรับภาระผิดชอบหนัก หน้าที่เท่ากัน แสดงว่าคนเราทำงานเนี่ยต้องหนักแน่นมาก ต้องอดทนมากต้องต่อสู้มาก ต้องเสียสละสูง และงานทุกวันนี่มันไม่ใช่สนุกใช่ไหมโยม ไอ้เดือนแรกก็พอสนุกหรอกใช่ไหม แล้วทำมาตั้ง10 ปี 20 ปีมัน ก็จ้ำเจ แต่ถ้าเรานึกว่าเราเนี่ยได้ช่วยเหลือคนนะ ไหนยังเลยได้รับใช้ ประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันอันนี้ถ้าเราไม่มีเรานะ สถาบันอันนี้ก็เหมือนกับเราไม่ได้ค้ำจุน สถาบันนี้ที่ดีขึ้นมาก็เพราะมีเราคนหนึ่ง ที่มาร่วมกันทำ เราก็มีประโยชน์ เราก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความเจริญในที่นี้ ฉะนั้นจึงว่าทุกคนในมีคุณค่าประโยชน์เหมือนกันหมด อย่าไปคิดว่าใครด้อยกว่ากันใครจะ ต่ำกว่ากันสถาบันที่โยมทำอยู่นี้ถือว่า น่าภูมิใจ เราก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความเจริญในที่นี้ ฉะนั้นจึงว่าทุกคนในมีคุณค่าประโยชน์เหมือนกันหมด อย่าไปคิดว่าใครด้อยกว่ากันใครจะ ต่ำกว่ากัน ฉะนั้นจึงว่า สถาบันที่โยมทำอยู่นี้ถือว่าน่าภูมิใจ ซึ่งคนทุกคนต้องมาพึ่งพวกโยม อย่างเมื่อกี้เจอโยมบอกว่า อาตมาก็พูดในลิฟต์ว่าคนเป็นมะเร็งกันเยอะจังนะ โยมบอกว่าไม่มีญาติคนไหนที่จะไม่เป็นมะเร็ง บอกไม่มีคนไหนที่จะไม่มีญาติเป็นมะเร็ง ก็แสดงว่ามะเร็งทุกคนเนี่ยมีอยู่ในทุกครอบครัวเลย แสดงว่าไม่มีที่พึ่งใดแล้วนอกจากสถาบัน ที่นี้เท่ากับเราเนี่ยได้เกื้อกูลให้เขาได้มาพึ่งร่มใบบุญของเรา